สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ก็มีบุคลากรที่มาแนะนำนะคะ ก็มาอวยพรในวันปีใหม่เช่นกันนะคะ ผู้สมัครของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เขต 3 เบอร์ 7 ค่ะ ของเพื่อไทยนะคะ คุณคุณากรปรีชาชนะชัยนะคะ ใครที่เป็น FC ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ เบอร์ 7 นะคะ 2 ใบไปด้วยกันค่ะ แลนด์สไลด์ไปเลยนะคะ นโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นดีอย่างไรก็ไปฟังด้วยร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ประเทศไทยเราต้องพัฒนาไปข้างหน้า บุคลากรของพรรคเพื่อไทยนั้นสุดยอดมากๆค่ะ ยิ่งดร.ยศชนันนั้น สุดยอดจริงๆ เก่งหล่อความสามารถ และคนที่จะลงของจังหวัดสุรินทร์เขต 3 ก็เก่งเหมือนกันก็คือคุณคุณากรปรีชาชนะชัยค่ะ
หนึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่พี่เจียงชอบมากที่สุด ระหว่างรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย หรือหวยเกษียณคะ
ก็หวยเกษียณครับ
หวยเกษียณหรือยกเครื่อง 30 บาทด้วย AI คะ
ตอนนี้ก็ต้องให้หวยเกษียณครับ
หวยเกษียณหรือปราบสแกมเมอร์คะ
ปราบสแกมเมอร์ครับ
ปราบสแกมเมอร์หรือปราบยาเสพติดคะ
โอ้โหนี่ไม่ต้องคิดแล้วปราบยาเสพติดครับ
ปราบยาเสพติดหรือล้างหนี้ให้คนไทยคะ
ขอล้างหนี้คนไทยก่อนครับ
ล้างหนี้ให้คนไทยหรือเรียนได้งบจบได้งานคะ
ล้างหนี้คนไทยครับ
แล้วว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยที่พี่เจียงชอบที่สุดคือล้างหนี้ให้คนไทยนะคะ
ใช่ครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าชอบนโยบายโดนใจของพรรคเพื่อไทยอันไหนบ้างครับ
ใกล้จะปีใหม่แล้วอยากให้พี่เจียงช่วยอวยพรวันปีใหม่ให้หน่อยค่ะ
ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับปีพศ 2569 ก็ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองแล้วก็หายเจ็บหายจนครับมีความสุขตลอดไปนะครับ